รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา 30 วินาทีนะคะ ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ 241 ทำไมวันนี้ถึงได้ปวดเมื่อยอ่อนล้าผิดปกติขนาดนี้ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ข้าจำได้ว่าเมื่อคืนพอดื่มชาเสร็จ ก็หลับไปเลยหรือว่าหลังจากนั้นข้าออกกำลังกายอะไรหนักๆมาหรือยังไงกันนะ เสี่ยวจินยุ่น เมื่อคืนท่านทำอะไรข้าน่ะ ตอนนี้ข้าปวดเมื่อยไปทั้งตัว แถมใช้วรยุทธ์ไม่ได้เลยสักนิด ฮั่น หรือว่าเจ้าจำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้แล้ว เมื่อคืนข้าจำได้ว่าข้าฝันว่าท่านทำเรื่องไม่น่าให้อภัยกับข้าเยอะมาก เหมือนกับก่อนหน้านี้ ที่จริงข้าเองต่างหากที่ทำเรื่องที่ยากที่จะเอ่ยปากกับเสี่ยวจินยุ่น แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก่อนแล้วกัน เพราะข้าก็แยกไม่ออกว่าเป็นเรื่องจริงหรือความฝัน ขอให้มันเป็นแค่ความฝันเถอะ ที่รัก เจ้าใส่ร้ายข้า แล้วรู้ไหมเมื่อคืนข้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ที่รัก เจ้าต่างหากที่ทำให้ข้าเปิดหูเปิดตา เปิดโลกใหม่ เมื่อวานท่านบอกว่าจินยุ่นน้อย ท่านคือถังเก็บน้ำและสาหร่ายของข้า เรามาเสพสุขสำราญด้วยกันเถอะ เรามาเสพสุขสำราญด้วยกันเถอะ อ้า ไม่นะ ฉันไม่ได้ทำ ท่านอย่าพูดว่าบ้านะ ไม่จริงใช่ไหม หรือว่าเมื่อคืนข้าปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริง ที่พิศวาสร่างกายของเขาให้เห็นนะ ท่านยังบอกอีกว่า มีแค่บนเตียงเท่านั้นที่พิสูจน์ได้ว่ารักข้าแค่ไหน อ๊ะ หยุดเลย ห้ามพูดแล้ว ที่แท้ไม่ใช่ความฝันเหรอเนี่ย ทำไมจู่ๆข้าถึงได้กลายเป็นแบบนั้นได้นะ ข้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ย ต่อไปข้าจะไม่ทำเรื่องเสียมารยาทเช่นนั้นอีกแล้ว ได้เลย ข้าจะคอยจับตาดูเจ้าให้ดีเอง นั่นเป็นยาวิเศษ ที่พ่อตาอุตส่าห์ให้มาเชียวนะ ถึงอนาคตฮั่นจะกลายเป็นแบบนั้นอีกก็ไม่เป็นไร กี่ครั้งก็ได้ เอาล่ะ ข้าก็หายเหนื่อยแล้ว เราไปกันเถอะ ฮั่น ขึ้นมาสิ ข้าจะแบกเจ้าขึ้นไปเอง ไม่ต้องหรอก ท่านจะเหนื่อยเอา ถ้าแค่ภรรยาของตัวเองยังแบกไม่ไหว ข้าจะดูแลคนทั้งประเทศได้ยังไง เสี่ยวจินยุน งั้น ข้าไม่เกรงใจแล้วนะ <laughs> ไปเลย ได้ยินมาว่าบนภูเขาลูกนี้ มีพระที่สามารถทำนายอนาคตประเทศได้ ตอนแรกก็ตั้งใจจะแวะไปนมัสการด้วย แต่สงสัยต้องเปลี่ยนแผน แล้วล่ะ พาฮั่นไปขอพรดีกว่า เหมือนตอนสัปดาห์ทองคำเปี๊ยบ ใครสูงก็มองหัว ใครเตี้ยก็มองตูด ท่านแม่ ดูสิฮะ พี่สาวคนสวย ร่างกายไม่ดียังมาสักการะเทพเลยน่านับถือความศรัทธา จริงๆเลยฮะ ให้ข้าลงมาเถอะนะ รีบไปเถอะ อย่าอยู่ขวางพวกเขาเลย ก็บอกแล้วไง ว่าข้าเดินเองไหวไม่ต้องแบกหรอก ดูสิ ท่านเหงื่อออกเยอะมากเลยเช็ดก่อนเถอะนะ งั้นเหรอ แต่ข้าไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะ ถึงฮั่นจะหนักกว่านี้ ข้าก็ไม่เหนื่อยหรอก หนัก ไม่มั้ง เขาดูออกเหรอว่าข้าอ้วนขึ้นนะ บางครั้งคนที่น้ำหนักเพิ่ม ขึ้นหลังเป็นจักรพรรดินี แต่ว่าถ้าไม่กินให้อิ่มจะเอาเรี่ยวเอาแรงที่ไหนไปรับมือเอกสารราชการกองโตของท่านพ่อ อีกอย่างเนื้อแพะย่างของซีซัวก็หอมสุดๆ ใครจะไปทนไหวกัน ไม่ได้ไม่ได้ งานสำคัญก็จริงแต่การรักษาหุ่นก็สำคัญมากเช่นกัน ลูกก็ไม่มี ไม่ได้อยู่เดือนด้วย จะให้มีห่วงยางรอบเอวไม่ได้เด็ดขาด กลับไปจะต้องรื้อฟื้นบัลเล่ต์ของข้ากลับมา พลังเต็มเปี่ยม เบิร์นมันเลยไขมันของข้า ชาเย็นดับกระหายจ้า เนื้อแพะย่างเพิ่งออกมาจากเตาสดๆร้อนๆเลยครับซาลาเปาเนื้อเน้นๆ เนื้อเยอะมากๆ มาแล้วจ้า แต่กินให้อิ่มก่อนละกัน ถึงเวลาคนมันจะผอมมันก็ผอมเองนะเนาะ ง่ำ พรุ่งนี้ข้าจะต้องลดให้ได้แน่ ไม่ต้องห่วงนะฮั่น ไม่ว่าเจ้าจะเป็นยังไง ข้าก็รักเจ้าที่สุด อย่าบอกนะว่า การนมัสการเป็นแค่ การหลอกให้มาดูฉากสวีทของคู่นี้นะ ถ้าข้าทำอะไรผิด ขอให้ลงโทษด้วยกฎหมายเถิด อย่าทรมานด้วยคู่รักแบบนี้เลย เรื่องท่านอ๋องแหย่ไม่ได้กลับมาแล้วนะคะทุกคนคิดถึงกันหรือเปล่า วันนี้มาลงเรื่องท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ให้หนึ่งตอนนะคะ แต่ตอนตรงสุดท้ายอะคือแบบอะไรอะทำร้ายจิตใจคนโสดมากๆนะคะ เห็นแล้วแบบอิจฉาอิจฉานะคะ อย่างที่ตัวละครตัวที่เป็นตัวประกอบรอบๆ พูดเลยค่ะว่า อย่าทำร้ายฉันอย่างนี้เลย ฉันรู้สึกทรมาน เอาฉันไปทรมานดีกว่าเห็นคู่รักอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ <laughs> มันเป็นคำที่แบบน่ารักมาก แล้วก็เรื่องนี้นะคะ นิชารู้สึกว่ามันแต่งได้แบบดีมากเลยอะค่ะ มันมีความแบบทันสมัยแล้วมันก็ความคิดต่างๆอะนิชาชอบเรื่องนี้มากเลยนะ คือเรื่องนี้ไม่ปิดกั้นเรื่องเพศด้วย อย่างที่สองคือเรื่องนี้คือแบบดูเป็นมนุษย์มากๆอะดูเป็นคนอะตัวละครดูเป็นคนในชีวิตประจำวันอะเพราะว่าคนในชีวิตประจำวันก็ไม่ได้คิดจะแก้แค้นใครอยู่แล้วอะแต่ก็จะมีความเวอร์ในแบบ เหมือน สำหรับนิชามันอาจจะเป็นแบบ ยูโทเปียเป็นโลกในอุดมคติก็ได้นะ ที่แบบว่าผู้หญิงสามารถนำประเทศได้ คือมันแบบว่ามันมีทั้งแบบความแบบผู้หญิงสามารถนำประเทศได้ และก็มี ผู้ชายสามารถรักกับผู้ชายได้ คือมันดีมากๆ แล้วแบบ คือมันเปิดกว้างทางด้านความสัมพันธ์ และมันเปิดกว้าง ทางด้านความคิดด้วย คือเรื่องเนี้ย นิชาคือ love มากๆ แต่ที่ไม่ได้อ่านเพราะว่า ช่วงก่อนอะที่ไม่ได้อ่านก็เพราะว่า จะเอาผอบอให้มันถึงตอนล่าสุดใช่ไหม ตอนนี้มันก็ถึงตอนล่าสุดแล้ว ก็จะกลับมาอ่านเรื่องนี้ ให้บ่อยมากๆขึ้นนะคะ ทุกคนจะได้ ฟังเรื่องนี้บ่อยๆแล้วนะคะ เพราะว่า นิชาจะกลับมาอ่านเรื่องนี้แบบ เยอะๆเลยค่ะ แต่วันนี้ขอแค่ตอนเดียวก่อนเนาะ แล้วเจอกันอีกที 11 โมงนะคะ